สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ อากาศตอนเช้าๆนะคะ ครึ้มนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนจะมาอีกแล้วนะคะ สาวๆก็แฉะนะคะ ข้างในบ้านก็แฉะเพราะกระสังกะสีเปิดหมดนะคะ วันนี้นะคะ ลูกสาวมาดูแม่วารีนะคะ มีอาการไม่ค่อยดีนะคะ อาการไม่ค่อยดี เหมือนปวดท้องนะคะ ยายก็ยังไม่แน่ใจนะคะ จะมีฉี่หยดออกมาตลอดเวลา และมีการเบ่งนะคะ มีการเบ่งตลอดเวลา ช้างเชือกนี้นะคะ ตั้งแต่มาอยู่กับยายสิบสามปีที่ยายเคยเล่าให้ฟังนะนางไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อนางเป็นแบบนี้นะคะ ก็ใจคอไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้ยายก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ผ่านมาแล้วคืนนึงนะคะ ยัง ยังมีอาการเหมือนเดิมนะคะ ย่านางก็ไม่ค่อยจะทานเท่าไหร่นะคะ ทานนิดหน่อยนะคะ เป็นไรลูกหึ ทำไมหนูฉี่บ่อยจัง เวลาน้องจะฉี่นะคะ เหมือนเบ่งนะคะ แล้วก็จะมี ฉี่หยดออกมาเรื่อยๆนะคะ แฉะ วันนี้นะคะ ยายก็ถ่ายอาการให้น้องดูแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวยายจะไปโทรหาหมอนะคะ เพราะฝนจะมาแล้วนะคะ กลัวฟ้านะคะ ฟ้าแรงนะคะ ยายก็ต้องขอขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับกำลังใจและช่วยเหลืออาหารของแม่คำแก้วนะคะ วันนี้ยาย ก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ เพราะลมมาแล้ว ฟ้าแรงด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ